มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอช้างผ่าดวงโอปอล Miss World ทั้งแก้ม ทั้งไฝ ปังจนน่าตะลึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกนะคะ เมื่อแฟนนางงามทั่วทั้งประเทศ รวมพลังกันมาต้อนรับโอปอลสุชาตาช่วงศรีเจ้าของตำแหน่ง Miss World สองพันยี่สิบห้า คนแรกของไทย ที่เดินทางกลับถึงบ้านอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น แล้วก็เสียงปรบมือดังกึกก้อง โอปอลเดินทางเคียงข้างคุณจูเลียโมลี่ ประธานองค์กร Miss World พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร โดยมีเหล่าคนดังในวงการบันเทิง แล้วก็นักธุรกิจร่วมต้อนรับแน่นขนัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไบรอัน แอลมากา คุณปุ้ย ปิยาพร คณะผู้บริหารจากการบินไทย และเดอะมอลล์กรุ๊ปค่ะ และที่สะกดทุกสายตาก็คือโฉมงามของโอปอลในชุดราตรีสีงาช้าง สุดหรู จากแบรนด์สิริวรรณวรี สร้างเสริมลุคด้วยเครื่องประดับจากบิวตี้เจมจนกลายเป็นลุคควีนผู้มีบารมีอย่างแท้จริง แต่ไฮไลท์เด็ดต้องยกให้คำวิเคราะห์จากหมอช้างทศพรนะคะ ที่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดบนใบหน้าของโอปอลก็คือแก้มค่ะ แก้มในโหงวเฮ้งผู้หญิงหมายถึงวาสนาบารมี เป็นหญิงคุณนาย มีชะตานำพาไปสู่ตำแหน่งสูง ส่วนไฝที่หน้าผากก็บ่งบอกถึงความคิดสร้างสรรค์ ฉลาดหลักแหลม เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่สวย แต่ว่าดวงของเธอยังเสริมส่งแล้วก็เต็มแม็กซ์สมกับตำแหน่ง Miss World อย่างแท้จริงค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ